ทนายตั้มยอมรับ 300,000 สำหรับหนึ่งการแถลงข่าวและ คุณชูวิทย์ ฟ้องกลับคดีละ100 ล้าน ตามไม่น่าเลยตาม เอ็มตัวแทนหมู่บ้านนะครับก็อัปเดตกันหน่อยแบบว่าพอดีผมก็สนใจเรื่องนี้พอสมควรอยากรู้ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเขาทำดีเพื่อสังคมจริงไหมและทนายตั้มเนี่ย เขาหวังดีกับสังคมจริงไหมอะไรแบบนี้นะจากที่ดูแถลงข่าวล่าสุดมานะครับ ก่อนหน้านี้ทนายตั้มเนี่ยเขาโพสต์โซเชียลว่าจะเอาทนายอนันตชัยซึ่งเป็นคนที่เป็นที่ยอมรับน่านับถือเป็นที่เชื่อถือของในวงการ กฎหมายไทยมากๆนะครับว่าจะไปเอาไปฟ้องคุณชูวิทย์ในเรื่องรับเงินนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะล่าสุดคุณชูวิทย์ออกมาแถลงไม่กลัวหมารอบกัดไม่กลัวหมาที่ไหนเพราะกูจะกัดตอบเย็ดเข้นักเลงสัตว์โคตรชอบเลยผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมแบบว่าชอบที่แกเป็นนักเลงดีเฉยๆแล้วก็ใครทำถูกต้องผมก็ชอบหมดนะครับ มาแถลงคุณชูวิทย์มาแถลงพร้อมกับทนายอนันตชัยครับผม คุณชูวิทย์บอกว่ากูไม่กลัวใครมึงมาเลยกูกัดตอบแน่นอนเย็ดเข้อย่างเดือดเลยนะครับแล้วก็ทนายอนันตชัยก็บอกว่าคุณชูวิทย์ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าใครมาฟ้องคุณชูวิทย์1คดี100 ล้าน1คดี100 ล้าน1คดี100 ล้านโอ้เดือดชิบหายเลยส่วนฝั่งทนายตั้ม แถลงข่าวไปยอมรับว่า 300,000 รับจริงเพราะว่าเป็นค่าแถลงเนี่ยเป็นค่าความเสี่ยงที่จะโดนคู่กรณีเนี่ยฟ้องกลับก็เลยต้องแบบคิดค่าเสียหายไว้ก่อน ทางคุณชูวิทย์ก็บอกเฮ้ย แม่งเรียกเก็บได้ด้วยวะทนายตั้มบอกว่าต้องเรียกไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไปเรียกที่หลังมันจะน่าเกลียดอ้าว ได้เหรอมันไม่ต้องมีขั้นตอนเหรออันนี้ผมสงสัยนะหรือว่ามันเรียกก่อนได้อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่เคยเป็นทนาย และทนายตั้มก็มีการบีบน้ำตาหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับน้ำตาคลอหน่อยว่า อย่าฟ้องผมเลยเดือดร้อนไปถึงลูกลูกมาถามนู่นนั่นนี่ถามว่าอะไรบ้างเขาไม่เปิดเผยนะครับ ก็ สงสารลูกเขาเนาะตั้มนายช่วยคนอื่นดีๆก็ดีแล้วเปิดบริษัทมาไปเก็บค่าอะไรเขาก็ไม่มีใครรู้นะผมก็ไม่รู้มีใครรู้ไหมทุกคนรู้ไหมตัวแทนหมู่บ้าน เรามีใครรู้ไหม ไม่มีใครรู้เลย ก็ไปรับใครมาหรือเปล่าหรือไม่รับหรือว่าเจตนาดีจริงๆสงสัยคุณชูวิทย์จริงๆก็ถามเขาดีๆไม่ใช่อยู่ๆมาหิวแสงหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า พูดดีๆเนี่ยละเห็นไหมผมเตือนตลอดว่าการพูดการจาเนี่ยใช้คำดีๆใช้จังหวะดีๆตอนแรกที่มากระแสตรงเนี้ยคนมองคุณชูวิทย์แย่ไปเยอะเลยนะ แต่พอคดีพลิกปุ๊บโอ้โหผมว่า รถไฟตีกลับรถไฟยูเทิร์นได้เคยเจอปะ <laughs> รถไฟแม่งยูเทิร์นเลยอะโอ้โหดุเดือดจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งไหนหวังดีก็ ขอให้ดีจริงๆแล้วก็ใครที่จะออกมาพูดอะไรระวังนะครับ เสี่ยชูเขานักเลงจริงแล้วก็ เห็นไหมตั้มเอ็มเตือนแล้วนะตั้มเอ็มไม่เคยเตือนนี้เอาหานะตั้มถ้าตั้มอยู่เฉยๆนะหรือตั้มพูดดีๆนะก็ไม่เดือดร้อนที่บ้านนะลูกเมียไม่รู้เรื่องตั้มหิวแสงเปล่าตั้มหิวแสงนะทำที่บ้านเดือดร้อนนั่นเว้ยตั้มขอโทษทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าตั้ม ไม่น่าทันแล้วนะตั้มนอกจากแบบคุยเขาดีๆแล้วเขาแบบยกโทษให้แต่ก็ไม่แน่นะให้ดูหน้าทนายอนันต์ชัยเขา ขึ้นในอยู่เหมือนกันนะ เฮียชูเขาก็เป็นคนใจดีแหละแล้วขอดีๆก็ไม่แน่ว่าเขาจะให้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวกลัวจะเป็นเคสตัวอย่างอะเด ยังไงก็ติดตามเรื่องนี้กันต่อนะครับผมว่ามันต้องมีอัปเดตอะไรอีก ตอนแรกนึกว่าจะแบบต้องยืดยาวมากสรุปว่าไม่รู้คดีพลิกครั้งนี้คือตัดจบเลยหรือเปล่าแล้วก็จะมีแคนดิเดตคนใหม่ขึ้นมาล่อกับคุณชูวิทย์อีกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ตามลุ้นกันแล้วกันนะข่าวบันเทิง ก็มันกันอยู่ข่าวการเมืองก็มันกันอยู่แต่ก็ขอไม่พูดอะไรลงไปลึกเยอะเพราะผมก็ไม่ได้รู้เยอะแค่ตามกระแสเข้าไปเฉยๆเอามาแชร์ความคิดเห็นแบบ2มุมแบบเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเฉยๆเพราะว่าถ้าพูดเยอะไป เดี๋ยวกูเข้าไปนอนตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ไม่สะดวกแน่ๆเลยเอาใครคิดยังไง มาเสนอความคิดเสนอความคิดเฮ้ถูกแล้วเล่นมุกอะไรของมึงนี่เอ็ม <laughs> โอเคไม่อยากให้เครียดเนาะก็เอาซะหน่อย มาเม้นกันนะครับ